สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับอีกหนึ่งบรรยากาศที่ผิดหูผิดตาไปนั่นก็คือการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยกับซ้อแอนเมื่อคืนเล่นอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองไม่ได้ใช้เวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับแต่ใช้เวทีกลางแต่โอ้โหบอกเลยว่าเวทีสุดยิ่งใหญ่ตะการตา กับงานโชว์แบบนี้นะครับโอ้โหจอนี่แบบเลยพึบพับพึบพับพึบพับนะครับวิ่งซ้ายวิ่งขวานานๆทีก็จะได้เห็นหมอลำขึ้นเวทีรูปแบบนี้ นะครับก็เป็นอะไรที่น่าชมน่าดูเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะอีกแบบหนึ่งแล้วกัน แทนที่เราจะได้เห็นเวทีในรูปแบบเดิมๆก็เห็นในรูปแบบที่เป็นเวทีแบบนี้ที่ทุ่งศรีเมืองอุดรนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนของบอสบอยแล้วก็ซ้อแอนบนเวทีนะครับ
เดินดินกินข้าวคือกัน มันบ่มีชนชั้นดอกอาย
พ่อแม่เจ้าเพิ่นกีดกันเอาไว้ บางคนสำอายมันบ่คู่ควร อายมันจันทรา เจ้าคือจันทรา
อย่ามาหาว่าให้อายแข่งกันก็คนเหมือนกัน ลมหนาวผ่านมันพาพัดอายไปใส่ จังลืมไหล หัวใจบ่แน่บ่นอนลืมน้ำทุ่ง ลืมสาวเมืองอุดรไป สะออนอ่อนซอนผู้สาวบ้านไทยนัดน้องไว้แล้วอายบ่มานัดน้องไว้แล้วอายบ่มา
และนี่คือบรรยากาศบางช่วงบางตอนของงานที่ทุ่งศรีเมืองเมื่อคืนของบอสบอยซ้อแอนซึ่งมีไลฟ์กลุ่มปิดนะครับแต่ทางเจ้าภาพเป็นคนทำวงไม่ได้จัดทำขึ้นสำหรับเมื่อคืน และนี่คือมาอัปเดตบอสบอยกับซ้อแอนแล้วก็ส่วนวันนี้แยกย้ายกันไม่ได้ร่วมงานกันสำหรับบอสบอยซ้อแอนอยู่กันคนละเวทีนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลฟ์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินและให้กำลังใจศิลปินด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ